ครอบครัว7ที่นั่งรถหน่วยงานโปรดระวังค่ะคุณพี่ขาตัวนี้นะคะมันเป็นโฉม The Onyx เลยด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น Isuzu mu-x 3.0 navi ขับ 4 เลยค่ะปี 2020 เลขไมล์แค่ 95,000 โลกับราคาดีมาก 859,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณพี่รายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์นะคะคุณพี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาสุวินทวงศ์46 ค่ะคุณพี่คะและวันนี้นะจะมาอัปเดตนะคะรถยนต์ 7 ที่นั่งรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าเลขไมล์น้อยนะคะคุณพี่คะด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น Isuzu mu-x 3.0 navi ขับ 4 เลยปี 2020 เลขไมล์แค่ 95,000 โลเท่านั้น กับราคาดีมากๆนะคะ 859,000 บาทนะคะตกผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆนะคะคุณพี่คะเดี๋ยวพาไปชมรอบคันเลยว่าคันนี้จะสวยจริงหรือเปล่านะคะมาดูกันเลยนะคะ บางท่านนะชอบหาเครื่อง 3,000 ขับ4ซึ่งมันหายากมาก ตัวนี้นะคะคุณพี่ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light มีมาให้ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบ กระจังด้านหน้าโครเมียมเคี่ยวความสีรมดำป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ ลายล้อแม็กดีไซน์สวยค่ะคุณพี่คะตัวนี้ได้เป็นแม็กสี two-tone นะคะ ยางได้เป็นกู๊ดเยียค่ะคุณพี่คะตัวนี้ยางปี 2024 ยางปีใหม่คุณพี่ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะ ตัวโช้คด้านในนะคะ จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่คันนี้ไม่มีการดัดแปลงของเดิมหมดนะคะ รถวิ่งในกรุงเทพนะ ตัวกิ๊บล็อกต่างๆ ตามซุ้มล้อค่ะคุณพี่คะหัวน็อตไม่มีหลุดลอกนะคะ ซุ้มล้อตรงนี้นี่สีสม่ำเสมอเท่ากันไม่มีรอยของทำสีเลยนะคะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวบันไดด้านข้างตรงนี้มีมาให้ เพราะตัวเนี้ยถ้าเป็นเครื่อง 3.0 ขับ 4 เนี่ยจะเป็นตัวท็อปสุดแหละนะคะ มาดูนะคะคุณพี่เดี๋ยวเต้นจะพามาชมโครงสร้างรถต่างๆ รอบคันนะ กระจกถ้าเป็น Isuzu นะจะเป็นของเดิมแบบนี้ โค้ดเป็นแบบนี้นะพี่ติดฟิล์มเป็นฟิล์มของ 3M 3M เนี่ยฟิล์มดีเลยนะคะคุณพี่คะนี่ยังสภาพน่าใช้งานอยู่เลย แผงประตูด้านข้างนะคะ เป็นแบบบุ soft หนังนุ่มเดินตะเข็บด้ายสีขาวนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งด้านหน้าคมกริบชัดเจนเลย ไม่มีรอยแกะไขนะบานพับประตูของเดิมเลยค่ะ คุณพี่ขาตัวนี้สีเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันนะคะ จุด mark QC นี่จากโรงงานยังอยู่หัวน็อตนะ ด้านหลังประตูด้านหลังฝั่งซ้ายคุณพี่สีเดียวกับตัวรถเลยนะ สภาพสวยโครงสร้างเดิมซีลยางนี่ นุ่มๆนะใช้งานได้ตามปกติ รับประกันในส่วนของโครงสร้างนะคะ คุณพี่ถ้าสำเนาเป็นรถหน่วยงาน คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีมาแน่นอน ถ้าซื้อกับเพชรยนต์คุณพี่ก็จะรู้อยู่แล้วนะคะ คุณพี่ประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะคะคุณพี่นี่การดีไซน์สวยและเปิดประตูได้กว้างมากๆนะกระจก part เดิมเหมือนข้างหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมของ Isuzu เลยนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ ทางฝั่งประตูด้านหลังฝั่งซ้ายค่ะ คมกริบชัดเจนเลย ไม่มีรอยแกะไข บานพับประตูนี่ของเดิมเลย ตัวสีเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากัน จุด mark นะจากโรงงานนะคะยังอยู่เลยนะคะ ตัวสีเรียบๆแบบนี้เลยนะคะคุณพี่ แวะดูยางอะไหล่ นี่เส้นยางอะไหล่ยังไม่เคยแตะพื้นโลกคุณพี่เห็นไหม ยังไม่เคยใช้งานเลยนะและยางใหม่เลยนะทั้งหมดรอบคันอย่างนี้นะคะคุณพี่ขามาในส่วนด้านท้ายกันบ้าง ไฟด้านท้ายนะคะตัวนี้ได้เป็นแบบฮาโลเจนแล้วก็มีตัว LED นี่ที่เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้สปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะคะเสารับสัญญาณเป็นครีบฉลาม shark fin มีมาให้กันชนด้านท้ายก็ดีไซน์สวยโฉมดีออนิกก่อนที่จะเป็นตัว minor change คุณพี่สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะกล้องถอยมีมาให้ด้วยนะคะตัวนี้จะเปิดแบบ manual อยู่นะ ปึ๊บ มาที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะคุณพี่คะกว้างขวางแล้วคือปรับพับเบาะลงไปได้ราบเรียบเลยตัวนี้ก็จะเหมือนแบบที่วางพวกรองเท้าอะไรต่างๆนี่ ใหม่มากอันเนี้ย ใหม่มากเลยนะคะในส่วนของด้านท้ายนะคุณพี่ก็จะมีจุด mark จากโรงงานไฟด้านท้ายของเดิมนะคะไม่มีการแตกไม่มีการเปลี่ยนมาโครงสร้างตัวราวน้ำฝนนะคะด้านท้ายนะคะเม็ดอาร์คนะเห็นแบบชัดเจนเลยคุณพี่ไม่มีการทำเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะทางฝั่งด้านท้ายคุณพี่คมกริบเลยนะคะคุณพี่ไม่มีรอยแกะเลยนะคะ นี่คือรับประกันในส่วนของโครงสร้างมากๆตัวสีเนี่ยไม่มีการทำเลยนะรอยแต้มสีแต่ยังมองไม่เห็นเลยสักจุดเลยนะคะคุณพี่คันนี้สภาพสวยคัดเกรดเลยนะคะหลังคาใหม่กริบ สวยนะคะมาดูในส่วนของโครงสร้างนะคะทางฝั่งขวามือกันบ้างนะคะ นี่รอยบุบลักยิ้มไม่มีโฟกัสให้เห็นเลยค่ะคุณพี่สีเงาสม่ำเสมอเท่ากันเลยนะคะประตูนะคะทางฝั่งด้านหลังฝั่งขวา เปิดแง้มๆไว้นะนี่แผงประตูนะคะใหม่กิ๊บเลยค่ะคุณพี่ขาตัวนี้นะก็จะเป็นหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายขาวนะคะคุณพี่กระจก part เดิมนะคะไม่มีการเปลี่ยนมาเหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะทางฝั่งด้านหน้าคมๆชัดเจนเลยไม่มีรอยแกะไขนะบานพับประตูของเดิมเลยและเบาะด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวยตึงๆฟูๆนี่เห็นปะ สภาพเบาะไม่มีล้มเลยนะคะคุณพี่ ปึ๊บ เดี๋ยวดึงตรงนี้ออกตัวนี้จะมีเหมือน ที่พักแขนนะคะ ตรงกลางมาให้ด้วย แน่นนิดหนึ่งเพราะเบาะมันตึงมากนี่ที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำอีก2จุดนะคะหน้าจอตรงกลางไว้ให้คุณหนูๆได้นั่งดูการ์ตูนนะเชื่อมต่อลิงก์กันได้ผ่านสาย HDMI นะคะนี่ยังไม่ลอกฟิล์มออกเลยนะ สวยมากนะคะตัวนี้ก็จะมีที่เสียบปลั๊กไฟบ้านนะคะ เป็นแบบ3หัวด้วยนะ3รู ที่เสียบชาร์จแบตนะอีก2จุดเสียบเป็นสายแบบ USB ได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะคอนโซลด้านหน้านี่ กว้างขวางดีไซน์สวยคือสภาพเบาะคุณพี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะมันตึงมากนะคะ มาดูทางฝั่งด้านคนขับกันบ้าง กุญแจตัวนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทกุญแจมีครบ2ดอกเลยนะ เพราะว่าเป็นรถหน่วยงานเข้ามานะคะ คุณพี่กระจก part เดิมนะไม่มีการเปลี่ยนเลยนะคะ แล้วก็กระจกเนี่ยเปิดออโต้ทางฝั่งคนขับคลิกเดี่ยวนะคุณพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูด้านหน้านะคะ คุณพี่คะฝั่งขวาคมกริบชัดเจนเลย ไม่มีรอยแกะไขเลยนะคะ คุณพี่สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะตัวนี้จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่นะคะ คุณพี่คะ start stop มีมาให้นะคะหูกระจกปรับพับไฟฟ้าที่วางแก้วน้ำตัวนี้ได้เป็นแบบ built-in ด้วยนะคะ คุณพี่เบาะด้านในนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะคุณพี่คะสภาพเบาะไม่มีล้มไม่มีแตกตึงๆฟูๆเลย หัวเบาะนี่เห็นไหม ไม่มียุ่ยจ้านะสวยมากลองเข้ามาดูในตัวรถ พวงมาลัยนะคะตัวนี้ได้เป็น multifunction มี cruise control ควบคุมนะคะเครื่องเสียงนะคะตัวนี้คุ้มมากๆเลย ยังใหม่อยู่เลยนะ เห็นไหมว่าไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะคะคุณพี่แล้วตามสคบเนี่ยก็คือไมล์น้อยด้วยนะ มา ดูในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้นะจะมีตัว Navigator นะคะให้ด้วยนะคะคุณพี่หน้าจอแบบ touch screen นะคะคุณพี่คะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะคุณพี่ตัวนี้ขับได้2โหมดออโต้ก็ได้ manual ก็ได้นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดขับ 4ค่ะ เปลี่ยนจังหวะได้เลยนะคะการเข้ารับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็จะมีมาให้นะคะคุณพี่ ตัวนี้คอนโซลด้านหน้าก็จะมีในส่วนของกล่อง cool box เก็บความเย็นแล้วก็ลิงก์เชื่อมต่อกับหน้าจอได้นะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะมีติดกับตัวรถมาให้ด้วยค่ะคุณพี่สวยมาก เบาะตรงนี้นะคะพี่ด้านข้างคุณพี่ก็ยังใหม่อยู่เลย คอนโซลด้านหน้า ไม่มีริ้วรอยเลย กระจกมองด้านหลังตัดแสงแบบออโต้ของ mu-X เนี่ยก็จะมีกล้องบันทึกหน้ารถมาให้นะคะ ติดกับตัวกระจกเลย ของเดิมแน่นอนไฟด้านในเปิดได้ตามปกติเลยนะคะคุณพี่เนี่ยสภาพภายในคือใหม่มากๆ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยใหม่กริบเหมือนรอบคันที่กางเต็นท์พามาชมไหมไปดูกันเลย เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะคุณพี่สภาพสวยเลยนะคะตัวนี้เครื่องเดิมถ้าเป็นฝาครอบเครื่องเหมือนแบบแมงมุมอย่างนี้นะคะคุณพี่เหมือนตัวโล่นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่อง 3,000 แน่นอน Isuzu Blue Power เป็นตัว 3.0 DDI นะคะคุณพี่ แต่ถ้าถามความประหยัดน้ำมัน no จ้ะไม่ประหยัดนะจ๊ะอ่ะสภาพเครื่องเดิมนะคะคุณพี่หัวน็อตไม่มีรอยแกะนะคะคุณพี่ขาตัวน็อตนะ ตัวซีลยางของตัวเครื่องพี่สังเกตตรงนี้นะเห็นปะ ว่าไม่มีรอยแกะไม่มีรอยทำสายพานเนี่ยยังเดิมนะพี่ไม่มีเสื่อมสภาพเลยนะคะ อุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดนะคะก่อนออกรถไปนะคะตรวจเช็คของเหลวให้ทั้งหมดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ไปให้ด้วยนะคะรับประกันเลยสภาพเครื่องเดิมแน่นอนนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งด้านซ้ายนะคะคมกริบชัดเจนเลยไม่มีรอยแกะไขนะคะอุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดตัวสีไม่มีการทำมาไฟแท้ไฟเดิมโค้ดไทยโคอิโตะรับประกันคานด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือการชนมาแน่นอนค่ะ คุณพี่คะดูจากแผ่นเพจเลยนี่ยังเคลือบพลาสติกไม่มีหลุดลอกไม่มีบิดเบี้ยวเลยสักนิดนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งขวามือตรงนี้นะคะคมๆชัดเจนเลยไม่มีรอยแกะไขหัวน็อตทางฝั่งขวามือตรงนี้เห็นปะ สีเดิมเลยยังสวยเลยนะคะ ฝากโปรงด้านหน้าไม่มีรอยพ่นทำสีแผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลยค่ะคุณพี่รถสวยจริงคันนี้นะพี่ไม่ต้องทำสีเลย ตัวแต้มสีเนี่ยอยู่ยังไม่เห็นสักจุดเลยนะคะ คันนี้ขอย้ำสเปคกันอีกทีนะคะ เป็น Isuzu mu-x นะคะ 3.0 navi ขับ 4 ปี 2020 เลขไมล์อยู่ที่ 95,000 โล กับราคาดีๆ 859,000 ประวัติดีจริงประวัติศูนย์ค่ะคุณพี่คะรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าของแท้แน่นอนนะคะ สนใจอยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย 0645546469 โทรก็ได้ แอดไลน์ก็ได้ค่ะ ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย